สวัสดีครับคุณมอร์นิ่งครับมาแข่งกันแปรงฟัน ห้ามโกงห้ามพยายามแปรงนานกูจะแปรงแบบธรรมชาติที่สุดเริ่ม เรียบร้อยแปรงฟันเรียบร้อยหลายๆคนดูตอนกินข้าวใช่ไหมตอนกลางคืนไม่แปรงฟันอย่าลืมเปิดคลิปกูดูนะ เรียบร้อยเริ่มวัน
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีบรรยายกับเนนี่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 โนนี่โนตอนบ่ายกินอะไรดีเช้านี้ยังไม่รู้เลย กินน้ำก่อนแล้วกัน
ข้าวเช้าวันนี้ครับเย็นตาโฟนายอ้วนนี่คือวันที่วันก่อนไอ้อิสระมันกินอ่ะไอ้อิดบอกว่าอยู่หน้าปากซอยใครอยู่แถวอ่อนนุชสั่งกินก็ได้นะอร่อยดีนะคือจะกินเย็นตาโฟอยู่ไม่กี่ที่แต่ว่าชอบกินที่นี่ มาเร็ว แล้วก็นี่เลย ให้ดูลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้งชอบลูกชิ้นกุ้งที่นี่นี่วันนี้มาแบบเกรียมๆซะด้วยน่ากินสุดๆอย่าเพิ่งอ้าปากยังไม่ป้อนพอคลุกแล้วก็จะได้แบบนี้ครับใหญ่โฟเกี๊ยวกรอบแล้วที่นี่คือเขาจะมีไอ้นี่ไว้หมูเนี่ยเป็นหมูชิ้นๆแบบนี้เหมือนหมูตุ๋นอะใส่มาให้ด้วยมันก็จะแบบเปลี่ยนรสดิ บะเตงเตงแบบแต่เองเหรอใช่บะเตง โอ้เส้นติดกันโอ้กำลังพยายามอยู่ค่อยๆค่อยๆคลี่มันออกมากินในภาชนะโฟมนี่ก็จะลำบากนิดนึงครับมาสักหนึ่งคำ จะยอมเอาลูกชิ้นกุ้งให้พวกเกกินก็ได้นะเพราะว่าแม่อนุเคราะห์ลูกชิ้นกุ้งมาให้เราอันนี้จัดไปแจ่มๆเลยพร้อมกัน โอ้ไม่ได้กินหลายวันแล้วคิดถึงนะทีนี้น่าจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมพี่กินก๋วยเตี๋ยวแต่ก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วทำไมพี่กินเย็นตาโฟน้ำไม่กินเย็นตาโฟแห้งอ่ะคำตอบมันก็ simple อ่ะกูไม่รู้ <laughs> พยายามคิดหาคำตอบมาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะแต่ก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราจะใช้ตรรกะในการกินเย็นตาโฟเหมือนแบบเรามองมันคือราเมงอ่ะมันคือราเมงน้ำแบบน้ำสีแดงรสชาติเปรี้ยวหวานอ่ะก็เลยกินน้ำละมั้งแต่จริงๆมันก็มีเย็นตาโฟแห้งแต่เย็นตาโฟแห้งมันก็ไม่ใช่แห้งแล้วมั้งมันเปียกหมดเลยอ่ะเพราะซอสมันอ่ะมันจะเป็นแห้งมันก็ไม่ใช่อ่ะมันเป็นแบบคลุกคลิกอ่ะฉะนั้นเราก็เลยไม่นับว่าเย็นตาโฟแห้งคือก๋วยเตี๋ยวแห้งเว้ยแต่เย็นตาโฟน้ำอ่ะสำหรับเรามันคือราเมงเย็นตาโฟอ่ะก็เลยกินแบบนี้อยู่ดีๆคือมันกินแบบนี้มาก่อนแหละแต่มันงงๆตัวเองว่ะ ยอมยอด enjoy eating นะพวกมึง
สวัสดี
นะครับวันนี้ก็บรรยายเสร็จก็แม่กลับบ้านมาเร็ว
96,000
อะไรอะไรอะไร
คือสกอร์ที่หนูทำได้เมื่อวานก็เลยได้ MVP
ระวังชนระวังขูดน้องภูมิถือดีๆ แม่จะติดนะครับ ไป
ร่วงเสียจริงเลยนะ กูแบกบันไดขึ้นมาบนนี้เองนะคะ
ไปละย่าขึ้นไปละ
ทำไมลูกมันไม่ไปขึ้นมาวะ
ฮะ
ทำไมลูกไม่ขึ้นนะลูกยืนถ่ายอยู่จะติดตรงไหนจะติดตรงนั้นโอ้โห
เดี๋ยวจับบันไดให้
บู๊จริงครูประทีปล่วงมานี่
ล่วงมานี่
เรียบร้อยครูประทีปลงมาดีกว่ามา
เออลงมา
เห็นแล้วหวาดเสียว
ไม่ต้องจะเสร็จแล้ว
ส่วนตัวนั้นก็เป็น
นี่ครับดื้อดื้อเหมือนใครย่าจ๋าดื้อเหมือนใคร ดื้อดื้อเหมือนใคร
ของกูอะ
บอกเดี๋ยว
ฮะ
ย่าจ๋าดื้อเหมือนใคร
ไม่รู้อะ
อะไรดื้อเหมือนหนูอะ
อยากให้
โอ้ว่าเสียวดี โอ้ น่ากินนะเนี่ยขูดน้ำแข็งออกก่อนนี่มีคนบอกว่าไอ้สเตนพวกนี้เนี่ยหนูมาเช็ดให้ไหมไม่เป็นไรสะสมไปก่อนฮึบมา โอ้เบิร์ดอย่าโดนตัวเรียบร้อยโอ้ได้คราบมานิดหนึ่งโอ้แต่วันนี้น่ากินนะวันนี้แช่กาแฟนานเพราะว่าวันนี้ตื่นเร็วลงมาเร็วปิดตู้เย็นรู้แล้วรู้แล้วเอาน้ำแข็งออก ก้อนคู่ โอ้น้ำผึ้งหกหวานไปหน่อยแต่ก็ถือว่าดีดเลยดีดเลยขึ้นไปเล่นเกมดีกว่าฮ่าฮ่าแล้วเดี๋ยวค่อยปั่นจักรยานตอนเย็นวันเสาร์ว้ย
น้องภูมิดูซิมันใส่ยังไง
มันไม่ค่อยสวยแต่ว่ามันก็โอเคอะเดี๋ยวเราก็ทำให้มันเป็นหนามยื่นออกมา
ถ้าหลับ
นี่ ได้ละอันหนึ่งนี่น้องภูมิ บีบให้พอดีใช่ไหม
อ๋อนึกว่า
แล้วหนูก็ใส่เข้าไปจนสุดแล้วก็มันก็จะดังแก๊ก
ไม่ต้องบีบ
นี่เห็นนะ ได้ยัง นั่นแหละเก่งมาก
พอแล้วนะ
ก็อันนี้ตรงนี้ด้วย
เออตรงนี้ด้วย
เกิดเหตุการณ์ขึ้นเล็กน้อยนะครับคือลมตีนะฮะแล้วก็ภาพล้มลงมาก่อนก็ล้มลงมาหมดเลย
เละ
นี่เจ้าแม่กวนอิม แตก
แตกไปแล้ว
น้องภูมิเป็นไง
บาดเจ็บ
รูปลงมาโดนไหน ไม่เป็นไร
เนี่ย ตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร
ออกกำลังกายด้วยความอารมณ์ดีเพราะเราใส่ Happy Socks ถุงเท้าหน้ายิ้ม <laughs> ปัญญาอ่อนสุดๆเมื่อวานลืมปรับเบาะ มันต้องอย่างนี้แล้วเมื่อวานนั่งกว่าจะรู้ตัวว่าลืมปรับเบาะคือปั่นไปแล้วมากกว่าครึ่งชั่วโมงก็เลยช่างมันเมื่อวานก็เลยแบบว่าปั่นสายย่ออย่างนี้ดีหน่อยดีหน่อยหน้าตาที่คุ้นเคยกับแผ่นรองตีนที่คุ้นตา94เหมือนเดิมและอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้นะยังไม่ได้คุมอาหารเลยแค่โอเคสตาร์ทการออกกำลังกายให้ร่างกายค่อยๆปรับตัวได้เร็ว6เร็ว5กัน6เหนื่อยไปเจอกันในอีก1ชั่วโมงข้างหน้า เป็นการปั่นที่เร่าร้อนมากครับ ขาขวากูเนี่ยเร่าร้อนไม่ไหวแล้วแดดแม่งลงแต่ขาขวาชิบหายต้องผัดเอามือมาบัง โอ้
มันขึ้นสีแดงแล้วพ่อ
นะ
เออ
โอเค มันถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเยี่ยม พ่อติดอยู่ขอโทษทีที่มือมันไม่นิ่ง ก็เมื่อกี้ก็นั่งช่วยติด นี้อยู่ พ่อบอกว่าหนูติดเร็วมาก แล้วเมื่อกี้ก็นั่นแหละอย่างที่เกิดเหตุการณ์เจ็บแล้วก็หายละ มันนึง อ่ะโอเค
เรียบร้อยแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ warm down มา5นาทีแล้วครับร้อนวันนี้แม่งร้อนเกินเหลือ8นาทีครับไม่ไหวแล้วรู้สึก heat พรุ่งนี้ต้องเริ่มปั่นช้ากว่านี้สักครึ่งชั่วโมงหรือว่าไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งเจอแดดเข้าไปตึงเลยเมื่อวานพอดูเคนชินแล้วก็มีน้องมาถามเอาข้อดีข้อเสียก่อนแล้วกันเนาะข้อดีก็คือท่าเท่ดีนะครับ posture ต่างๆเนี่ยเท่ดีครับข้อเสียนี่ก็คือไม่ได้ must watch ขนาดนั้นแล้วกันถ้ามีเวลาว่างอยากดูอะไรที่เป็นธีมญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ข้อดีข้อหนึ่งก็คือมันมี4ภาคคือได้ดูฟรีๆเลยเนี่ยประมาณสัก10ชั่วโมงได้อะแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้อยากดูอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายถ้าจะไม่ดูส่วนเมื่อกี้กำลังนั่งดูก็อดซิลล่าอยู่ก็โอ้โหดีนะก็อดซิลล่าเส้นดีนะพี่จอชอบมากภาพสวย character design ดีแล้วก็พระเอกเหมือนโกโจซาโตรุผสมกับคุณเกน <laughs> ที่สำคัญเพลงดีด้วยเพลงโคตรดีใช่มีน้องถามเกี่ยวกับ visual ของคนเราอะว่าเราควรที่จะลดน้ำหนักถึงขั้นไหนอันนี้ต้องว่ากันยาวเลยนะครับจริงๆแล้วพี่จอร์จมองอย่างนี้เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกพี่จอร์จมองมันเป็น3เรื่องหลักๆจริงๆมันมี point หลาย point มากเลยแต่เอา3ข้อหลักๆข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ healthy นะครับข้อที่2คือเรื่องของ happiness แล้วกันข้อที่3คือเรื่องของ invest หรือว่าการลงทุนข้อแรกครับนั่นก็คือ healthy ใช่ไหมครับเข้าใจกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ healthy ก็คือการที่เราออกกำลังกายไม่ว่าจะ weight training หรือว่า cardio ทุกอย่างแล้วก็คือการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตนะต้องคอย balance มันตลอดโอเคอาจจะมีช่วงที่แบบว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าเราพยายาม balance มันไว้
อันไหนโชว์
โชว์
แบกลงนี่เก่งจริงๆแบกขึ้นมาแบกขึ้นแบกลงทำเองทุกอย่างหนูอย่าเดินข้างในดิเดินข้างในมันที่เท้ามันเล็กหนูเดินข้างนอกมันง่ายกว่าเออนั่นแหละ
เออ เอ้ย มันหนักมาเนี่ย
ย่าภูมิใจไหม
ภูมิใจ
<laughs> ย่าภูมิใจ
วันนี้ผลงานไม่ต้องมาล้างคอยล้างอึนก
ข้อ2ครับก็คือ happiness นะครับ happiness ในที่นี้ก็คือหลายๆคนอ่ะพอหุ่นดีใช่ไหมมีความมั่นใจมากขึ้นมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นพอเราเห็นว่าเราหุ่นดีขึ้นอ่ะแล้วเรามี happiness of life มีความสุขอ่ะอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะแต่ละคนมีไม่เท่ากันเพียงแต่ว่าอย่าเอาความไม่เท่ากันอ่ะมานั่ง judge กันเท่านั้นเองถามว่าพี่จอร์จเป็นยังไงพี่จอร์จเฉยๆนะพี่จอร์จรู้สึกว่า joy of life หรือว่าความสุขของชีวิตอ่ะแม่งเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์หนึ่งมีสิ่งหลายๆอย่างของชีวิตประกอบรวมกันอย่างมากมหาศาลและหุ่นหรือว่า visual ของเราเป็นแค่ part เล็กๆสำหรับเรานะอันนี้สำหรับเราคนเดียวแต่ละคนจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะการเสาะหาความสุขของชีวิตมันเป็นไปได้เยอะแยะมากมายเว้ยส่วนข้อ3ต่อเลยแล้วกันสั้นๆบางคนรักษาหุ่นเป็นการ investment นะก็คือเป็นการลงทุนเขาใช้แรงเขาใช้เวลาเขาใช้เงินในการลงทุนสามารถใช้ร่างกายของเขาอะประกอบอาชีพได้ยกตัวอย่างเช่น เทรนเนอร์หรือว่าอย่างฟ้าใสนี่ก็คือมีข้อ3นะมันไม่แปลกมันไม่แปลกคือปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมบ้านเราอ่ะมันให้ค่ากับ visual ค่อนข้างเยอะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมองเป็นการลงทุนมันก็ได้เหมือนกันเว้ยเอาเท่านี้แล้วกันยิ่งพูดยิ่งเนี่ยเฮ้ยนั่นที่รักกำลังรดน้ำข้างบนเหรอไหน ไปไหนมาไปเที่ยวไหนมา
รู้น่ะ
เอ้ยทำไมหน้าเป็นตูดแบบนั้นน่ะ โอ้แล้วก็ถอนหายใจแล้วเดินจากออกไปคือพี่จิ๋วเขาไปซื้อของพิเศษของเขามาเขาเจอข่าวเมื่อเช้าแล้วเขาชอบมากเขาก็เลยให้พี่แสงอ่ะบึ่งรถไปที่ไอคอนสยาม
ไม่ได้ของ
เอ้ยทำไมอ่ะ
ของมันหมดอ่ะ แล้วก็พี่จิ๋วก็ต้องไปอีกที่หนึ่ง แล้วเขาบอกว่ามีแต่ตัวโชว์เขาไม่ได้ขาย ก็ต้องรอไปวันที่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ timing ไม่ดีรีบไปหน่อยไหนขอเห็นเหนียงพี่แซงหน่อยสิ
ได้มาแค่ชิ้นเดียว
ก็ออกมาเดินเล่นเหรอ ได้มาชิ้นเดียวแต่ว่าก็ยังได้อยู่ใช่ไหมแต่ต้องรอวันที่ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่บอกตัดออกตัดออกไม่บอกไม่บอกว่าที่
อ๋อ ไม่เขายังไม่ได้บอกว่าซื้ออะไรฉะนั้นคนอื่นไม่รู้อยู่แล้วเอาไปว่าเดี๋ยวหลังวันที่ที่เราไปซื้อแล้วค่อยมาเอาถ่ายอวดแล้วกันอย่างนั้นนะ
อย่างนี้ดีใจหน่อยจะได้ไม่มีคนแย่ง
เออต้อง กักนี่หว่า
กักกักดิจังหวะนี้กัก
ไหนขอเห็นเหนียงหน่อย หน้าตาดี
เฮ้ยวันนี้น้ำหนักต่ำกว่า50แล้ว
อ๋อเหรอ
49.7
อ๋อเหรอ วันนี้พี่ก็มีอีเวนต์เหมือนกัน
เป็นไง
น้ำหนักพี่เกิน50แล้ว
ต้องเกินอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ไม่เรียกอีเวนต์
ไม่ตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ตื่นเต้นต้องเกินอยู่แล้ว <laughs> นี่พี่รู้เลยอ้วนปั่นเสร็จปั๊บน้ำหนักลง10 โล
เฮ้ย
ใช่ปะ
โห10เซมิขีดยังไม่ถึงเลยมั้ง <laughs> คิดหน่วยไม่ทันเลย
เฮ้ย
วันนี้ครับนี่เขาส่งมาให้นานแล้วนะครับนี่เลยพริกขั่วดองนะครับบายแม่กูเอง
ไหนอะ
นี่ไงชิมเปล่า
บะไหนบะใครทำอะ
แม่กูเอง
แม่เจ้าของอะ
นี่ลองนะครับพริกขั่วดอง
ไม่ใส่ชื่อใช่ไหมใส่แค่แม่
เป็นเหมือนน้ำมันพริกนะโอ้น้องภูมิกินไม่ได้แน่เลยแค่โดนน้ำมันก็มีรสชาติเผ็ดขึ้นมาแล้วผมว่ากินกับข้าวเปล่าคือไม่ค่อยได้กินข้าวเปล่าไงช่วงเนี้ยต้องลองดู เฮ้ยอร่อยนะเนี่ยใช้ได้เลยกินกับปลาสลิดโอ้น่าจะเข้ากันเลยพอดีเลยเผ็ดๆหวานๆนะเผ็ดมาแล้วเผ็ดมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวใช้ได้ใช้ได้ครับปลาสนใจ นี่ดูอีกทีหนึ่ง
ซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ก็ซูมให้เล็งข้างล่างได้ก็ดีด้านล่างไปด้านล่าง
ก็ซูมไปแล้ว
ซูมได้ใช่ไหม
ซูมได้ดิ
ไปดูหน่อย
แล้วดูอะไรอ่ะ
มันซูมยังไง
เดี๋ยวหนูก็ดูหนูอยากจะถ่ายให้พ่อไหมอ่ะวันหลังอ่ะเดี๋ยวพ่อให้ถ่าย
ได้
เดี๋ยวพ่อสอนใช้กล้องโอเคป่ะ
ไล่มาตั้งยาวครับเมื่อกี้สรุปลืมตอบคำถามน้องที่ถามเข้ามานะครับพี่จอร์จคิดเห็นยังไงใช่ไหมสรุปเลยนะครับก็คือว่าพี่จอร์จรู้สึกว่าพี่จอร์จให้ความสำคัญกับความสุขในชีวิตมากกว่าความสุขในชีวิตมันก็จะผันเปลี่ยนตามกาลเวลาไปเรื่อยๆคำว่าความสุขจะถูกตีความใหม่เมื่อเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราก็แค่อยู่ในวงเวียนวงจรนั่นแหละครับแล้วเรามีความสุขแบบไหนอันนั้นสำคัญมากกว่าว่าเราจะต้องลดไปจนถึงเท่าไหร่นั่นแหละเท่านี้ <laughs> ลืมตอบ